เริ่มแล้วสงกรานต์อยุธยาเปิดเมืองสาดน้ำไฟเขียวนำถังขึ้นรถกระบะได้ อยุธยานำช้าง10 เชือกเปิดเมืองเล่นน้ำสงกรานต์อยุธยามหาสงกรานต์สนุกสุขศักดิ์สิทธิ์ไฟเขียวนำถังขึ้นรถกระบะได้ นายลายทองเหรียญมีพันธ์ผู้อำนวยการวังช้างอยุธยาแลพเนียดพร้อมควานช้างได้นำช้าง10 เชือกมาเพ้นสีวาดลวดลายดอกไม้บนตัวช้างเพื่อเชิญชวนเที่ยวสงกรานต์อยุธยากรุงเก่าในงานอยุธยามหาสงกรานต์สนุกสุขศักดิ์สิทธิ์สาดน้ำเล่นสงกรานต์บริเวณวงเวียนหน้าศาลหลักเมืองกลางเกาะเมืองอยุธยาเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวเล่นสงกรานต์กับช้างโดยเฉพาะไฮไลท์ของงานคือนำช้างทั้งหมด10 เชือกจากวังช้างอยุธยาแลเพียนาทีแต่งแต้มสีสันวาดลวดลายเป็นดอกสโหนดอกไม้ประจำจังหวัดอย่างสวยงามออกมาเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานเพื่ออนุรักษ์และสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่พร้อมทั้งสร้างรายได้ให้ประชาชนในพื้นที่ และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่เกาะเมืองทุกๆปีจะมีประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจำนวนมากเดินทางมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์ตลอดจนท่องเที่ยวและเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆในเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเปิดพื้นที่เกาะเมืองให้นำถังนำขึ้นท้ายรถยนต์เข้าเกาะเมืองในช่วงเทศกาลสงกรานต์ได้และประชาชนสามารถที่จะเล่นน้ำสงกรานต์ได้ตามจุดที่กำหนดไว้ตั้งแต่เวลา 12 ถึง 21 นาฬิการะหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายน 2567 และจะมีมาตรการตั้งจุดตรวจค้นอาวุธและอำนวยการจราจรอย่างน้อย 10 จุดเพื่อป้องกันเหตุและรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวด้วยพบเสือโคร่งณเดชน์สัตว์ป่านานาชนิดอวดโฉมหน้ากล้องดักถ่ายแก่งกระจานดีต่อใจพบเสือโคร่งณเดชน์และสัตว์ป่านานาชนิดอวดโฉมหน้ากล้องดักถ่ายในป่าต้นน้ำอช.แก่งกระจานนายมงคลชัยภักดีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติกระแก่งจานกล่าวว่าจากข้อสั่งการของนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืชได้กำชับให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืชออกลาดตระเวนเชิงคุณภาพ Smart Patrol อย่างเข้มข้นเพื่อหยุดยั้งและป้องกันการทำลายทรัพยากรป่าไม้ และสัตว์ป่าอันเป็นสมบัติล้ำค่าของคนไทยทุกคนโดยอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้มีการจัดเจ้าหน้าที่ออกลาดตระเวนเชิงคุณภาพในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง นางสาวจิรันจรัสกุลฝ่ายวิชาการอช.แก่งกระจานได้รายงานผลจากการสำรวจความหลากหลายบริเวณแม่น้ำเพชรบุรีตอนบนตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 7 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา โดยความร่วมมือระหว่างอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกับสมาคม อนุรักษ์สัตว์ป่า WCS ประเทศได้สำรวจจากการติดตั้งกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่า Camera Trap และสำรวจร่องรอยของสัตว์ป่าในพื้นที่ จากการเปิดภาพจากกล้องพบว่ามีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดที่อาศัย และหากินอยู่บริเวณริมแม่น้ำเพชรบุรี สัตว์ป่าที่พบเห็นตัวได้ โดยตรงในครั้งนี้ คือเสือโคร่ง KKT 004 งูเหลือมเหยี่ยวรุ้งนกกระเต็นใหญ่ธรรมดานกกระเต็นหัวดำนกพญาปากว่างอากสีเงินไก่ป่าเลียงผาลิงกังเหนือ มีทั้งที่ถ่ายพาพอได้ และไม่ได้และสัตว์ป่าที่ได้จากกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่าคือจระเข้น้ำจืดเสือโคร่ง 002M ณเดชน์นาคใหญ่ขนเรียบสมเสร็จช้างป่าลิงแสมหมีควายกวางป่าชะมดแผงหางปล้อง ซึ่งการพบสัตว์ป่าหลากหลายชนิดบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำเพชรบุรี ตอนบนความเหมาะสม ถึงการเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า นอกจากนี้อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีพื้นที่ครอบคลุมท้องที่อำเภอหนองหญ้าปล้อง อำเภอแก่งกระจาน อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี และอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นอุทยานแห่งชาติที่สมบูรณ์เป็นป่าต้นน้ำลำธารของลุ่มแม่น้ำเพชรรี และแม่น้ำปราณบุรี มีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่น่าสนใจหลายแห่งเช่นทะเลสาบน้ำตกถ้ำหน้าผาที่สวยงามอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานถือเป็นอุทยานแห่งชาติ ที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มป่าแก่งกระจานที่ประเทศไทยได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีกด้วย